เอาเดี๋ยวมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์ทีมงานสาวสวยเกาะล้าน หายไปไสมาถามอีหลี
ฮะ
หายไปไสมาถามอีหลี
อ๋อ อืม อยู่แต่ห้องค่ะ ดูซีรีส์
ซีรีส์คือแท้ดอก
ซีรีส์จีน ซีรีส์เกาหลีญี่ปุ่น
มี
ไปสั้น
มีแฟนคลับ ถามหาหลายเติบ
ถ้าคิดถึงนะคะ แอดไลน์ แอดเฟซได้นะคะ
พูดนะ
ติดตาม Instagram ได้นะคะ Panida Wanthapong
เอาบอกได้บอกได้ซื้อไว้อย่างไรก็
Panida Wanthapong ค่ะภาษาอังกฤษนะคะ
อ๋อโอเค
A เอ้าไม่ใช่ A P A N I D A yo yo
พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเป็นเป็นหยังไงทีมงานผมคือเปลี่ยนไปหลาย
<laughs>
<laughs> แต่ก็บ่เจอกันตั้งอยู่สมัยอันก่อนล้านเอา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหายหมดแล้วนะคะต
เอาอีกสองคนไปใส่
เอ่ยสองคนกลับบ้าน เมื่อบ้านไปอยู่บ้านนอกแล้วผู้หนึ่งก็กลับขอนแก่นผู้หนึ่งก็กลับกาฬสินธุ์
บ่ ตอนนี้พนิดาเฮ็ดงานบ่
ตอนนี้พนิดาเป็นช่างสีอยู่ตอนนี้ช่างสีทาสีทุกมื้อยังบ่แล้วอยู่เดะนี่
กะ หลายคนอาจสิเห็นอยู่ในเฟซแหละเนาะ
แม่นจ้ะ
เออ
ถ้าคิดถึงนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดเฟซแอดไลน์ได้คุยกันได้ค่ะง่ายๆ
ซื้อหยังก็
Panida Wanthapong
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นนุกนะคะ N O O K
ถามอีหลีสิได้มีโอกาสมาอยู่ในช่องไออีกจักคลิป
อ่าแล้วแต่นะจ๊ะจ้างแพงก็จะมาดูคันบ่จ้างเลยก็จะบ่มา
คลิปละหกสิบบาทเอาบ่
หกสิบบาทถูกไป
อื
เอาบาทหนึ่งก็ได้
ม อืม
ชาแก้วหนึ่ง
ถามอีหลีโดนแล้วบ่อันเป็นปีแล้วเด้เนาะบ่ได้พ้อกัน
ปีจะสองปีแล้วมั้ง
ตั้งแต่คลิปล่าสุดคลิปกินน่ะเนาะ
คลิปกินปีกว่าจะสองปีแล้ว กลับไปดูคลิปตัวเองอยู่แล้วก็ขำ
อืม
นั่งขำอยู่ <laughs> แต่คิดถึงเพื่อนๆตอนนี้เหลืออยู่คนเดียว
สบายดีบ่ซุมื้อ
ตอนนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะ ตังค์ไม่มีใช้
งานการ
งานการก็ไม่มีทำ <laughs>
<laughs> เอาโอเคปิดคลิปฝากนะ
ฝากฝากช่องนะคะ คุณ jaranin คนบ้านๆนะคะ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่ง
อื ม อ้ายหวังว่าสิได้มาร่วมงานกันอีกเนาะอาจสิเพิ่มอีกเป็นเจ็ดสิบบาท
เอาขอคิดดูก่อนนะคะ
<laughs> เอาโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ
บ๊ายบายค่ะ
น้องนุกมากๆนะครับขอบคุณครับเฮ้ยเป็นไรเนี่ย
ไม่สำลักน้ำ
เฮ้ยเป็นไร
สำลักน้ำ
โอ้ยนางแบบผมจะตายอยู่แล้วครับ <laughs> พี่น้องเออเป็นยังเนี่ย
สำลักนะ
สำลักน้ำ
เห็นเห็นคุณนินเดินมาแล้วสำลักเลยอ่ะ
เห็นคนเราไม่ได้เหรอปา
พอค่ะทุกคนเฮ้ยจะทิ้งไหนอะทีเนี้ย